สวัสดีครับทุกคน มาต่อกันที่ EP ที่ 2 เนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาขึ้นไป ย่างขึ้นไปเบิ่ง พาย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง ย่างเบิ่งแต่ละหม่องแต่ละบ่อนในสวน อันนี้ก็เป็นน้ำพุ เอา สวยงามพี่น้อง เป็นลานกว้างเลยนะ ข้างบน เป็นลานกว้างใหญ่เลย ข้างบน โอ้โห เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางเทิง เดี๋ยวบ่าวแต้มสิถ่ายลงมาให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวก็บ่ทันได้ย่างขึ้นไปเทิง เบิ่งทางเทิงเลยนะนี่ นี่คือสวนดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนาะ คันเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มา ย่างขึ้นไปเบิ่งนำกันข้างบนพี่น้อง ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ เลย สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ เดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง บางที่ก็ยังเป็นแบบซ่อมแซมอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้แล้วคักว่าซั่นซะ แต่ว่าก็เปิดให้บริการ เปิดให้ขึ้นมาเที่ยวมาชมได้ว่าซั่นซะ อันนี้จะเป็น น่าจะสุดท้ายแล้วชั้นนี้เนาะ อาจจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว อ๋อ ยังไม่เสร็จด้วยก็มีนะ นี่ น่าจะยังไม่เสร็จเนาะข้างใน ถ้าเสร็จแล้วนี่น่าจะรู้สึกว่าจะกว้างเติบอะนะ กว้างใหญ่อยู่ ถ้าเสร็จแล้วนี่ ถ้าเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอาไมค์ตัดเสียงมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะ ดูข้างล่าง ว้าว เป็นมุมสวยดี นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้แม่นหยังพี่น้องว่า อันนี้บักลิ้นไม้บ้านเฮาเลยนี่ <laughs> นี่ ว้าว ต้นบักลิ้นไม้บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาปลูกเสยเด้ อยู่เทิงพี้ใดพี่น้อง อยู่เทิงตึกพี้ใดนี่ กำลังเป็นดอกพอดีเลย <laughs> สุดยอด ไงล่ะ มาเที่ยวมาชมได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลเนี่ย อันนี้ยังบ่ทันแล้วเบิดเด้พี่น้อง เดี๋ยวนะ มุมข้างในนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ คันแล้วนี่ โอ้ย แฮ่งสิย่างคักเนาะพี่น้อง ยังแบบก่อสร้างอยู่ก็มีเนาะ นี่มุมนี้สวยงามครับ โอ้โห มีต้นนี้ ต้นอะไรวะ บ้านเฮาเคยมีคือกันนะนี่ โอ้ เอามาปลูกเสยพี่น้อง นี่ดูข้างล่างพี่น้อง อันนี้มาแต้มขึ้นมานี่สุดแล้วเนี่ย นั่นน่าจะเป็นชั้น 4 เนาะ นี่ตรงบ่าวแต้มยืนนี่น่าจะเป็นชั้น 6 พี่น้อง แต่ว่าข้างในตึกอันนี้
แค่นี้เองเหรอเธอ
สูงอยู่เด้พี่น้องคุณนะ โอ้โห ขึ้นมามุมนี้เห็นสวนลุมพินีแบบชัดเจนเลยนะ มุม แม่ ยอดเนาะพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกว่าเมืองไทยสวยงาม สวยงามจริงๆ แหละพี่น้อง มองไหนก็ดี เมืองไทยเพิ่นพัฒนาแบบประเทศชาติบ่หยุดบ่หย่อนว่าซั่นซะ สร้างสาพัฒนา ตกแต่งให้สวยงามเบิดซุหม่องซุบ่อน
เฮ้ย มันไม่เอาหน้าจอ
อันนั้นก็เป็นหน้าสวนลุมพี่น้อง หน้าสวนลุมพินี ขึ้นมาสูงๆ นี่แฮ่งสวยงามคัก สำหรับคลิปนี้บ่าวแต้มก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวหามุมสวยๆ งามๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ